มีสอนบริหารเงินแบบถูกต้องไหมครับ เรื่องการบริหารเงินมันเป็นความรู้ที่กว้างมากๆครับ พูดทั้งปีก็ยังไม่จบเลยครับ แต่ยีราฟจะมาบอกหลักการสำคัญในการบริหารเงินให้ฟังแล้วกันนะครับ คือเราต้องรู้ตัวก่อนครับว่าเราไม่สามารถทำงานตลอดเวลาได้ เพราะมันจะต้องมีวันที่เราป่วย วันที่เราไม่สบาย วันที่เราอยากพัก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันที่เราแก่เกินทำงานไหวครับ แต่ประเด็นคือว่าในตอนที่เราทำงานไม่ได้เนี่ย ในตอนที่เราป่วย ในตอนที่เราไม่สบาย ในตอนที่เราอยากพัก หรือแม้กระทั่งตอนแก่ ทุกตอนล้วนต้องใช้เงินหมดครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะเราไม่ได้สามารถหาเงินได้ทุกช่วงเวลาครับ แต่เราดันต้องใช้เงินตลอดเวลา เพื่อนๆอยากทำงานไปตลอดชีวิตไหมครับ แก่ร่างกายทรุดโทรมแต่หยุดทำงานไม่ได้ เพื่อนๆอยากเป็นไหมครับ เพื่อนๆอยากเป็นคนที่ป่วยอยู่ในสภาพร่างกายล่อแร่แต่หยุดทำงานไม่ได้เพราะเรื่องเงินไหมครับ ถ้าไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ พอได้เงินก้อนแรกมาวันไหน ให้วางแผนทางการเงินอย่างจริงจังทันทีนะครับ ไม่สำคัญครับว่าอนาคตเพื่อนๆจะหาเงินได้มากหรือน้อยครับ ถ้าไม่มีแผนจะไม่มีวันเกษียณได้ครับ ต่อให้วันนี้จะได้เงินเดือนหลายแสนชีวิตดูอู้ฟู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีแผนทางการเงินอย่างจริงจังนะครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ เพราะระบบกลไกการเงินโลกเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายมูลค่าเงินได้ไวกว่านั้นมากครับ การวางแผนเรื่องการเงินตั้งแต่วันแรกที่ได้เงิน คือกระดุมเม็ดที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆหาอิสรภาพจากเรื่องการเงินเจอครับยีราฟได้รวบรวมข้อมูลทุกอย่างเรื่องการเงินที่เพื่อนๆต้องรู้ลองไล่ดูโพสต์ยีราฟพารวยย้อนหลังได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วจะรู้ว่าเรื่องการเงินมันไม่ได้ยากและไกลตัวแบบที่เพื่อนๆคิดครับสงสัยอะไรพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ